สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่ทุกคน มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเปรมคือเก่าครับพี่น้อง และมื้อนี้ได้ต้มหอยเชอรี่พี่น้อง ต้มหอยเชอรี่หน่วยใหญ่ มาฝากพี่ต้อนน้องมื้อนี้กับตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวเต็มตีบพี่น้องเอ้ย มา มาแซ่บๆ นำกันโลดพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างกับไส้กรอกอีสานครับพี่น้อง เอา ทาน้ำมันแหน่หน่อย เอาจังสิบ่ติดมือเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเด้อ คำแรกแหกหมาน ใส่ตำบักหุ่งนี่ละก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำมันแหน่หน่อย หอยเชอรี่ สดๆ พี่น้องเอ้ย ใส่กับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เข้าคำใหญ่ๆ พี่น้อง หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง สดๆ แกะออกจากเปลือก ไว้ใส่กับน้ำตำบักหุ่ง โอ้ย ภาษามันออกเลยเด้อพี่น้องเด้อ หวานกรอบ ตำบักหุ่งคำใหญ่ๆ พี่น้อง หวานเจี๊ยบ ไส้กรอกอีสานพี่น้อง ทอดพอดีเหิมๆ ลูกโดด สุดยอด ทำยังไง ไข่มันกินได้อยู่บ่พี่น้อง ฮู้นะ อยากเรียกว่าหยังเลยนี่ ก็หวานนี่ล่ะไข่มัน บ่กล้ากินดอก บ่กล้ากินดอก ย้านเป็นแนวอื่น ถ้ามันสิกินได้ปกตินี่เนาะพี่น้องเนาะ คำยังไง สุดยอดพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่สดๆ ใส่กับตำบักหุ่งสดๆ คือกัน โอ้ มีแต่ไข่ กล้ากินไข่มันพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แต่ตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ย เนี่ย สุดยอดพี่น้อง เนาะ ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้นะครับ มักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้บ่าวเปรมด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ